สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามากับกิจกรรม BMW นะครับซึ่งนี่ครับตามชื่อเลยครับอ้าวไม่มีชื่อก็คือจริงๆงานนี้ครับเขาเรียกว่า IAmGenM นะครับผมซึ่งผมได้รับเชิญเข้ามาในงานนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมไปดูกันเลย มาเยอะนะครับ
มาแล้วไม่ใช่หรอเมื่อเช้านี้ไง
นี่ฮะเขาให้เซ็นรถด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเซ็นรถกันดีกว่า รถนี้ เอ็ม สี่ นะครับไม่ใช่รถธรรมดาด้วยฮะ เซ็นเลยนะ ต้องเซ็นเลยนะ ไหนดีวะไหนก็อยู่ข้างข้างเต่าแล้วกันนะ เออ
ใครอ่ะ โอ้นี่เรามีตากล้อง
แล้วก็เสร็จตัว สวัสดีครับ
ข้างๆไหมพี่พี่ดีมขอ
เราลงนะ เฮ้ยเดี๋ยวขอเขียนข้างๆด้วยพี่ดีมเขียนคันนี้ได้ไหมพี่
ลบได้ไหมครับ
เขียนคันนี้ได้พี่ ต้องเขียนหน่อย เขามี M Sound ด้วยนะครับอันนี้ให้ให้ฟังนะฮะก็คือมีสตาร์ทว่าเป็นเสียงสตาร์ทตั้งแต่ละโมเดลนะครับแล้วก็ข้างล่างครับให้เหยียบ
เฮ้ยโคตรเจ๋งเลยอ่ะเหยียบแล้วแบบ
เออมีเสียงท่อจริงนะ เสียงท่อขึ้นมา เออเอาดิ
เสียงท่อจริงแล้วแบบ
เสียงท่อจริง
เบิ้ลตัดด้วยพี่
ใช่เบิ้ลแล้วตัดคือเหมือนเหมือนของจริงทุกอย่างอ่ะ เบิ้ลแล้วตัดอะไรเงี้ยเออ เจ๋งครับเจ๋งเจ๋ง แชทหน่อยพี่แชทหน่อยแชทหน่อย <laughs> ตอนนี้ก็ให้มารวมกันนะครับผมรวมกันเดี๋ยวไปด้วยกันนะครับไปที่สนามพร้อมกันนะครับ ตอนนี้เริ่มเริ่มให้สตาร์ทรถกันแล้วนะครับ
คาร์บอนไฟเบอร์ออฟโรดเหรอไม่ใช่นะครับ
กำลังเตรียมตัวไปนะตอนนี้ รวมตัวใช่เปิดอยู่เปิดอยู่ใช่เปิดละ พร้อมครับพร้อมไปละ
Show me the way, break my chains. Show me the way, set me free. Show me the way.
ครับแก๊งรถที่เราจะเอาลงไปข้างล่างไปลุยในแซมแคนยอนนะครับอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับจริงๆแล้วมีข้างล่างอีกหลายคันนะฮะแก๊งคาปิบาร่านะครับ บี เอ็ม จัดหนักมากนะฮะเยอะจริงๆตำรวจยังต้องมาคอยคุม <laughs> ขอความร่วมมือเยอะครับช่างกล้องที่ขับเข้ามาหูช่างกล้องตอนแรกก็บอกว่าช่างกล้องก็ถ่ายรูปนะครับแล้วก็เออกลุ่มช่างกล้องไหนวะเห็นคนเดียวพอผ่านไปทีล่อไปยี่สิบกว่าคนเนี่ยลุมอยู่การถ่ายรูปเต็มไปหมดเลย อ่า นี่ครับนี่คือสนามที่เราจะวิ่งลงไปนะครับเอา เอ็กซ์ สาม วิ่งลงไป คาปิบาร่าวิ่งลงไปนะครับรถพวกเราจอดอยู่ตรงนู้นนะครับไม่ได้ไปยุ่งอะไร กันในสนามนะครับ เราจะมาวิ่งเอา เอ็กซ์ สาม วิ่งลงข้างล่างนี่นะครับ
อ่าตอนนี้ก็ได้ครับสังเกตว่าถ้าอยู่ตรงนี้เรามองเห็นทางไม่เห็นทางไปเลยใช่ครับ
ไม่เห็นเลยใช่
เราก็ต้องเปิดตัวช่วย
กล้อง
ก็จะเป็นกล้องกล้องจะมีทั้งสองมุมให้เห็นว่าทางที่เราจะไปเป็นแบบไหนนะครับอ่าตอนนี้เราก็เลี้ยวไปตามกล้องได้เลยครับ
อืม
เพราะถ้าไม่มีกล้องก็จะยากหน่อย
ยากเราจะไม่เห็น
เวลาเหมือนใช่ครับเราไปทางเป็นป่าหรือเป็นเขาเป็นเนินเงี้ยเรามองไม่เห็นเลยครับต้องใช้กล้องตัวช่วยใช่ เดี๋ยวลงไปโค้งขวานะครับแล้วก็เข้าซาลอมครับ ไปเข้าทางขวาไปขวาก่อน แล้วก็ความเร็วมาสักยี่สิบห้าได้ครับบวกลบได้หน่อย ประมาณนี้ครับ
โอ้โห
พอโค้งสุดท้ายแล้วกดคันเร่งได้อีกหนึ่งทีครับเพื่อให้ท้ายสไลด์ สังเกตว่า
ไม่ค่อยสไลด์
โอเคไม่ค่อยสไลด์เพราะว่า
เพราะมันมี ดี เอส ซี อยู่
ถูกต้องครับเขาจะออกนิดเดียวปุ๊บหยุดออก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 หยุดเดี๋ยวรอบต่อไปก็จะกวาดพอกวาดปุ๊บยกคันเร่งรอเลยนะครับ
อืม
เบรกให้สุดครับใช้เท้าซ้ายเบรกก็ได้ครับ
ใช่ผมเร่งเลยให้สุดแล้วพี่เขาจะเลย
สุดแล้วก็กดคันเร่งสุดครับ แล้วปล่อยเบรกครับ
โอ้โห
เบรกครับ
โอ้ย
ครับเดี๋ยวพอเลยไพลอนน้ำเงินไปช้าๆก่อนครับ
อ่า
ช้าไว้อ่าประมาณนี้ได้ครับ หักสุดแล้วกดหมดเลยครับ กดเลยครับกดเลยกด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 ยกครับยก
โอ้โห
อ่า มันก็จะออกแบบ เรารู้สึกว่าเรา control กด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 ยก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 
อืมเห็นไหม
ครับอันนี้เรากดยกช้าไปนิดนึง
ดิฟออก อ่าม้วนยาว
มันเลยม้วนเข้ามาซ้ายเยอะไปใช่ต้องยกเร็วกว่านี้หน่อย
โอเค
เอ้ยแต่ก็สนุกดีนะ
ใช่มัน บี ห้าแปดไงมันเลยเครื่องมันเหมือน
พี่เดี๋ยวดูนะ
ดูเลย เราก็เต็มตัวโดน ดิฟข้างหน้าโอ้โหไปแล้วครับโอ้ เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โหดิฟโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหน้ำด้วยโอ้โห
สาดเลยนะ
สาดกระจาย
เต็มที่เลย
เต็มเหนียวเต็มเหนียว อืม อืมอืม
แรงจริงนะ
แรง เอ็ม ห้าสิบ มันแรงอยู่แล้ว
ขับสี่เลย
โอ้โห โอ้โหโอ้โหอย่างมัน
โอเค
สุดยอด
ไปที่นี่
<laughs> โอ้โห สุดยอด
หนึ่งรอบครับ
หลังจากที่ขึ้นมาฮะเบลอกันเลยครับตอนนี้ แล้วคันเราครับ มันเลอะสุดเลยครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนั่นอื่นก็ไม่เห็นเลอะกันเลยครับ งงจังเลย ใส่เจ้าของคนขับเรานี่ instructor เรานี่โหดสุดแน่ๆนะนี่ ซ้ายโอ้ย เสียงได้ โอ้เอาโดน pylon ไปแล้วนะครับหนึ่ง
Subscribe to my channel.